เอาละครับยกที่3ปล่อยตัวครับตอนนี้ครับผม ของมวยคู่ที่2ฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์ ส.ประสบโชคน้ำเงินเจ้าโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชวันนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-3เอาละครับ เราสิทธิศักดิ์ก็ตีเข่าได้ดีครับช่วงเปิดเกมมา เอาละครับยกที่3ต้นเกมครับผ่านไป45วินาทีโอ้ยโพเพชรเตะขวาคาไว้เอาสิทธิศักดิ์ ตีโอ้ยเอาครับโต้เข่ากันตอนนี้ เอาละครับสูสีคู่ขี้เหลือเกินครับคู่นี้เคยชกกันมา1ครั้งก็ฝ่ายแดงเป็นแพ้คะแนนมานะครับผม วันนี้แก้มือล้างตากันไหมเอาละครับไล่แขนกันอยู่ฝ่ายน้ำเงินผลักออก เอาครับโพเพชรเตะซ้ายโพเพชรสุรินทร์ฝ่ายแดงบุรีรัมย์เจ้าสิทธิศักดิ์ โอ้โหโอ้โหเอาละครับ เอาละครับสิทธิศักดิ์บวกหมัดแล้วเอาละครับเอา โพเพชรก็ต่อครับมันแล้วก็ตอนนี้ เอาละครับ ยกที่3ตอนนี้เอาแล้วสิทธิศักดิ์ทำโต้มึงทีกูที เอาครับโพเพชรขยมตีขวา เอาแล้วสิทธิศักดิ์กดไปแน่นเลยครับฝ่ายแดงตีขวา โอ้โหเอาละครับสงครามเขาเกิดขึ้นแล้วณเวทีราชดำเนิน เอาละครับสิทธิศักดิ์ ส.ประสบโชค เอาละครับโพเพชรแทงซ้ายเสียกแทงขวา เอาละครับโพเพชรเตะขวาลำตัวต่อยขวาโอ้ยเอียงไปฝ่ายแดงเอาละครับ เอาท่านรองเฮแล้วแต่ฝ่ายแดงทำได้โอ้ยเอาละครับเอาละครับบวกกันแล้ว เอาละครับมึงทีกูทีเตะซ้ายแลกกันเอาละศีรษะต่อยขวาซ้ายตีขวา เอาแทงขวาเอาละโพเพชรโต้ เอาครับขึ้นคอต่างคนต่างขึ้นคอ ตีเอามึงตีกูทีตอนนี้สนุกครับ เอาละโพเพชร ต่อยซ้ายเอาแล้วครับศีรษะก็บวก เอาละครับไม่กลัวครับตอนนี้เดินแล้วก็เจ้าสิทธิศักดิ์ตีโอ้ยโพเพชรคล้องมา เอาศีรศักดิ์ไล่แขนตีโอ้ย เอาแล้วครับเหมือนหนังม้วนเก่าแล้วคู่นี้ครับพลิกไปพลิกมาสนุกตลอดแล้วผม เอาแล้ว โพเพชรเตะเอาแล้วโอ้ยโดนหมัดแล้วศีรศักดิ์โอ้ยบวกคืน เอาแล้วโอ้ยโดนศอกโอ้ยเมา เอาเลยครับมันเหลือเกิน เอาเลยศอกเอาเลยครับ โอ้ศีรศักดิ์โดนเข้าไปปลายเกมโดนจะไปยกที่3ตอนนี้เหลือ6วินาทีศีรศักดิ์คล้อง โพเพชรดันไว้ไล่แขนโพเพชรฟันศอกขวาโอ้ยหมดยกที่3ครับสนุกเหลือเกินครับคู่นี้เอาครับ หมดยก3ขึ้น4นะครับผมสวัสดีครับ เอาละครับยกที่4ปล่อยตัวนี้ก็มวยคู่ที่2ครับฝ่ายแดงเจ้าศิริศักดิ์ ส.ประสบโชคน้ำเงินเจ้าโอ้ยโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชฝ่ายแดงบุรีรัมย์น้ำเงินสุรินทร์ เอาละครับโอ้ย เอาครับดวลเข่ากันอีกแล้ว คู่นี้ฝ่ายแดงเคยแพ้มานะครับที่ราชดำเนินแห่งนี้วันนี้แก้มือล้างตากัน เอาละครับ สิทธิศักดิ์ตีได้ดีครับกองเชียร์เฮกันลั่นเลยครับที่ฝ่ายแดง เอาละครับโพเพชรต่อยขวา ศิริศักดิ์ โพเพชร ตีศิริศักดิ์แทงซ้ายโพเพชรแทงซ้ายแลกกันขวางแล้วฝ่ายน้ำเงิน เอาขวางก็แทงโอ้ยดอกนี้สวยกับฝ่ายน้ำเงินเอาศิริศักดิ์ตีโอ้กองเชียร์บรรยากาศนี้กันฝ่ายแดง เจ้าศิริศักดิ์ เอาแล้วปล่อยตัวมานี่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2ช่วงตัวนะครับเจ้าโพเพชรเตะขวาโอ้ย เอาละครับ เสียงเฮมาเป็นระยะระยะเลยครับฝ่ายแดงเอาแล้ว เกี่ยวเชือกเกี่ยวเชือกกับการว่าไงไม่ว่าอะไรครับเตือนทั้งคู่ เอาครับศิริศักดิ์เดิน คู่ที่2วันนี้นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่เอาละครับ เอาทำท่าจะแกว่งเป็นลูกทุ่มไปเป็นฝ่ายแดงเอาโดนศอกอีกเอาเสียเดินเดินทำกลางเสียงเฮ เอาละครับจะพลิกล็อกมันไว้ก่อนหรือเปล่าลุ้นกัน เอาแข้งขาแกยาวเหลือเกินฝ่ายตีโอ้ย เอาละครับ ไปนะครับตอนนี้มีแล้ว3ช่วงตัวฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบแล้วครับผม เจ้าโพเพชรนักชกจากสุรินทร์เอาครับต่อยขวา โอ้ยโดนหมัดคืน เอาละครับศิริศักดิ์แทงโอ้ยโพเพชรเตะ ติดเบรกไว้ศิริศักดิ์เดินเอาครับ ยกที่4โอ้ยเหลืออีก1 นาที โอ้เสียงเฮดังเหลือเกินครับผม ฝ่ายแดงแค่ยกขาไปแปะแปะเสียงเฮลั่นล็อกเลยฝ่ายแดงครับผมบรรยากาศดีมากครับทำได้ได้จ่านี่สนุกแน่นอนครับโอ้โหโดนซ้ายเจ้าโพเพชรไปเต็มๆเลยครับศิริศักดิ์เดินตี เอาละครับ ทำท่าจะลงเล่งลงเล่งกับฝ่ายแดงตอนนี้ครับเจ้าศิริศักดิ์ส.ประสบโชค เดินต่อครับไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาโดนนิดเบรกไว้ โอ้โห โอ้โดนศอกอีกโอ้ย เอาละครับยกที่4เหลือ22 วินาทีฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์น้ำเงินโพเพชร แดงบุรีรัมย์น้ำเงินสุรินทร์เอาละครับ เอาละครับเตะก้านคอเอาโดนศอกแล้วสนุกกันตอนนี้โอ้ย โอ้เตะก้านคออีกเอาทีไว้ เอาละครับปลายเกมกันมาได้ก็ฝ่ายแดงสนุกกันตอนนี้เอาละครับ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ หมดยกที่4ครับผมชิงดำแน่นอนทรงนี้ เอาละครับ สนุกอีกแล้วก็ตอนนี้ก็พลิกมาฝ่ายแดงได้เปรียบ4-1นะครับผม เอาแล้วฝ่ายแดงเจ้าสิทธิศักดิ์ส.ประสบโชคน้ำเงินเจ้าโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับตอนนี้เปลี่ยนเสื้อว่าฝ่ายแดงก็ไม่ได้เปรียบ4ช่วงตัว เอาละครับจะเหมือนไฟแรกหรือเปล่าลุ้นกัน เอาละครับ แดงบุรีรัมย์น้ำเงินสุรินทร์ เอาละครับทำท่าจะลงแข้งหรือเปล่าฝ่ายแดง เอาครับโพเพชรเตะขวา เอาจะเหมือนไฟแรกหรือเตะขวาโอ้ยเอาละครับ เอาละครับตอนนี้ เอาละครับสิริศักดิ์เดินโพเพชรเตะขวาโอ้ยกล่าวไว้เลยครับเป็นสนุกครับตอนนี้ เอาละครับฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์ จากบุรีรัมย์น้ำเงินสุรินทร์เจ้าโพเพชร เอาละครับปล่อยตัวมาฝ่ายแดงได้เปรียบ3-1ครับ โอ้ยโอ้ยเอาละครับสนุกครับตอนนี้ เอาละครับมวยคู่ที่2ของศึกมวยไทยพลังใหม่ราชดำเนินวันนี้ครับมันเหลือเกินครับพลิกไปพลิกมานะครับผม เอาละครับโอ้โหโดนเข่าอีก เอาละครับ ไม่ให้เข้าแล้วฝ่ายแดงก็มาที่เซียนมวยบนล็อกแม่ฝ่ายแดงเข้าแล้วตอนนี้ เอาละครับ ขยันเหลือเกินครับฝ่ายแดงสิริศักดิ์เอาละครับ ไม่แน่ครับสี่รองสี่รองครับตอนนี้ ศอกแล้วโอ้ย เอาเข้าไปโอ้ยเอาแล้วครับ โหนเชือกหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงิน ดูกรรมการจะว่าไงครับ ถ้าเตือนก็จบเลยนะครับผม ไม่เตือนครับสนุกกับคู่นี้ออกใครก็ได้ครับ เอาแต่บรรยากาศฝ่าย แดงดีกว่านะครับผม เอาละครับ ดูกันว่าจะไปฝ่ายไหนครับจะไปที่บุรีรัมย์วัดสุรินทร์ตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบ3ช่วงตัวนะครับผม ศิริศักดิ์ได้เปรียบ3-1เอาครับเหลือ52 วินาที เอาละครับสี่รองสี่รองสี่รองครับตอนนี้ต่างคนต่างไม่เข้าเหลือ40 วินาที เอาละครับคู่2วันนี้ก็พลิกไปพลิกมาเสร็จแล้วครับ ท่านรองได้กระดีกระดากับคู่นี้ครับ เอาละครับฝ่ายแดงเจ้าศิริศักดิ์ส.ประจบโชคน้ำเงินเจ้า เอาละโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราช เอาครับตอนนี้ก็ ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงก็ได้เปรียบ3-1ครับ3-5รองประมาณนั้นนะครับผม เอาครับเหลือ12 วินาทีลุ้นกัน จะไปบุรีรัมย์ฝ่ายแดงและสุรินทร์ฝ่ายน้ำเงินลุ้นกันนะครับผม เอาละครับสักแข้งครับน้ำเงินน่าจะเดินออกแข้งอยู่ทรงนี้ครับเพราะว่าฝีมือหมดยกที่5ครับยกสุดท้าย เอาครับลุ้นกันนะครับตอนนี้ เอาละครับ เอาครับลุ้นกันกรรมการเก็บคะแนนไปที่หนึ่งไปที่สอง ใบที่สามมาแล้วใบที่สามลุ้นกันกันใบแดงกับน้ำเงินสิทธิศักดิ์หรือว่าโพเพชร น่าจะเป็นน้ำเงินอีกแล้วเอาสวนอีกแล้วเอาน้ำเงินจะได้อีกแล้วนะครับ สวนอีกแล้วนะครับผมโอ้ย เหมือนไฟแรกเลยครับ สวนตลอดครับ เป็นอันว่าครับ ยกที่5ก็กรรมการก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับ เอาชนะคะแนนเจ้าสิทธิศักดิ์ส.ประสพโชคไปนะครับผม สวัสดีครับ